ตึงตึงตึง
ยังไม่ได้เปิดคลิปเลยแจ็ค
ก็เล่นไปก่อนไง
นี่ไงตอนเปิดคลิปก็คือลง
มึงให้กูเล่นที
ไปเรื่อย
ไม่ต้องเล่นกูงอน
ใครมันคุยอะไรกันเสียงดังอย่างว่าเหี้ยเบาดิ
ด่าโต๊ะข้าง
ไม่ได้เปิดคลิปเลยสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่
ไม่เอากอไก่เอากอไก่
Counter Strike CSGO
ไม่มึงแพ้มึงต้องพูดเป็นกอไก่ดิ
ไม่ฟังนะไม่ฟัง ไม่ฟัง
ไอ้เหี้ย
มึงอธิบายก่อนให้เขาฟังก่อนดิ
ไม่ก็ต้องเป็นกอไก่ไง
เออมึงเปิดคลิปเป็นกอไก่ก่อนดิ
เดี๋ยวเขาฟังไม่รู้เรื่อง ไม่เอาผมเป็นต่อเต่าแทนได้ไหมอยากเป็นแสบสนิท
นี่เลย
ต่อเต่าก็ต่อเต่า
เตื้องกตีตุต้าแล้วตุตรง แต่ตาไตแต๊ดเนี่ยจะต้อง ให้คน ยังไงวะให้คนในเกมอ่ะ ให้คนมาโต๊ะเลือกว่าจะเอาพยัญชนะไหนสมมุติผมแพ้เนี่ยผมก็เอาต่อเต่าก็ต้องพูดทุกคำให้เป็นต่อเต่า แค่นั้นแหละ ต่อเตยเตือน
ลงไปทั้งอัน รับทราบอีกแล้ว เหี้ย
เยอะ
หางนกยูง
กากเป็นพัดเลย
เตอะติงดิงเลย
สีเหลือง
ว่าจะได้ด้าอย่างนี้เตี้ย
สีเหลืองเรืองรอง
เดืองดอง
โอ้เจ็บ เจ็บมากเลยเปื้อน
โอ้ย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 
ถึงกับดอขึ้นไป
อ่ะ
ตุ้ยตายแล้วตีตะตีเตือง
ตะตีเตือง
เตอะติงดิงเตย
ตัวเลขทุกคงเลย
ต รงไตตีนะ
ตรงใต้ๆมึงต้องโดนบวกก่อน
ไป ตะไตเตี้ยเตี้ยตังตะเลย
เฮ้ย แปด
แตด
เฮ้ยโดนี่เลขอะไรวะ
แตดเตือน
แปด โอ้
โอ้ย
เพลงดับเลย
หางนกยูง
ห่างนกยู
โอ้
ง
ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ย8 ใบ
รอ
8 ใบ เราดอกันดิ
ตึงตะโตกเตอะเตยเตือง
ดอ
มึงโดนแน่ตาหน้ามึงต่อเต่าตะตูตะตุเลย
<laughs> กระตุ่มต้มต้วม
อ่ะอ้าวกูมีแล้วกูจั่วทำไมเนี่ย
เอานะครับกูไปอีก
ตะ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  ตีตะตี
โดนเป็นพัดเลยมึง
ตีตะตีตีตะตีตีตะตี
ตีตติก็
ตีตะตี
พวกเลย
แต่แต่แต่เออ
ตายยกครัวเลย
มึงจะนั่งหลบทำเหี้ยอะไรล่ะยิงไม่โดน
ยิงไปโดนผู้หญิงก็ตายกู
ไอ้แจ็คเยอะสุดไอ้แจ็คเยอะสุด
<laughs>
มึงเยอะสุดเลยเนี่ยมาดิ
กูอีกแล้ว
ใครเยอะสุดวะ
ไอ้แจ็คไอ้แจ็ค
ไอ้แสบนู่น
<laughs> เอาตัวอะไรเอาตัวอะไรเอาตัวอะไร
มึงชนะมึงเอาตัวอะไรอ่ะ
เอาหอหีบ
โอ้โห
โอ้โห
<laughs>
หำหดแน่มึง
ทางเฮียว่าหอหีบเหรอวะ
เออ
โอ้ยช้าว่ะ
อ้าว
อ้าวมึงออ่างอะมึงโดดรับทรัพย์เลย
<laughs>
อ่าง เอาอ่าง
อ้าวแหงหูอีก
ไม่ใช่มึง
ไอ้แสบมันต้องบอกในบทกู เหี้ยกูชงมาขนาดนี้ไม่เล่นเฉยเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ยเอาไป
เฮ้ย
อะไรอะลงอะไรอะบวก2เหรอ
เออ
อย่า
ได้ดิ
โอ้ยบวก6 แล้วด้วย
รับทรัพย์
รับไป6บวกเฮียอะไรเยอะแยะวะ
<laughs>
เลขหกเลขหก เลขไม่มี
ไอ้แต่วันนี้กินข้าวมาเพื่อน
ทางให้หีเลย
ฮะอะไรนะหมวกไม่ได้ยินเหรอ
เฮ้ยไอ้แสบเป็นเฮียอะไรกับกูวะฮะปล่อยไหม เฮ้ยให้โล่งชื่นใจหน่อย
โอ้
ลงให้ใครวะเนี่ยให้กูเหรอเนี่ย
เออให้มึงอ่ะ
ให้แสบดีกว่า
โอ้ โอ้ยหยาง
โอ้ย
ของหายฮ่าหายให้เฮหีหอบ
อะไรวะ
ผู้ชายวะ
ไอ้แจ็คแปลให้หน่อยดิ
หัวเหรอ
เฮ้ยบทมัน
อ๋อบทมันเหรอ
หดหูหดหู
อ๋อหดหู
ไอ้เหี้ยนี่ก็ทะเลาะกันจังเลยขยันบีบแก้วแตกเหลือเกินแม่เย็ด
ข้ามไปกูอีกแล้ว
ข้ามไปกู
ข้ามไปคุณพี่
โอ้ นั่นแน่ไม่มีใครนึกถึงกูเลย
ลืม
<laughs> กูก็เกือบลืม
สี ฟ้าแต่กูไม่มีสู้มึงก็
สีอะไรไว้แสบ
หีฮะ
อ๋อ เฮ้ย
ตัวขึ้นทุกใบทุกใบ
เฮ้ย เฮ้ย
อีกแล้ว
นั่นแน่มันต้องยิง
เฮ้ย อย่าเพิ่งรีนะอย่าเพิ่งรีนะ
อ้าวอีกแล้ว
ไอ้ตั้งกี่ใบอ่ะ
ทะลุโดนอีนี่อีกแล้วแต่กูเห็นมึงสองคนอ่ะใกล้ๆเคียงกันมึงเป่ายิงฉุบกันเองเลย
ไปโยกไปโยก
กู 10 ใบ
กู9 ใบ
ไอ้เหี้ย
เออแน่
<laughs> ไม่ต้องพิมพ์ไม่ต้องพิมพ์เดี๋ยวออกเสียงเอา เดี๋ยวป่ะเดี๋ยวกูให้สัญญาณพอนับถึง3ปุ๊บมึงพูดเลย
พอส
เดี๋ยวยัง
ยัง
เอาอย่างโทษ
โอ้
เดี๋ยวก่อนดิ มึงตลกอีกแล้วแหละเอายัง
อ่ะ
อ่ะนึกในใจนะ พร้อมไหมทุกคนไอ้ตั้นนึกแล้วใช่ไหม
อ่ะ
ตั้นนึกยัง
นึกแล้ว
ไอ้แตบอ่ะ
อ่ะ
ไหนพยักหน้าดิ โอเคพร้อมนะ ไอ้แจ็ค
ฮะ
ไม่มีอะไรเอานะ
ไปขี้ก่อนนะ
3 เดี๋ยวก่อนดิแจ็คจะรับแล้วเนี่ย
โอเคโอเค
กูจะได้เป่าไหมเนี่ย
1 <laughs> 2 3
ใกล้
กระดาษ
อ้าว
ๆเรียบร้อย
ไอ้เหี้ย
ไอ้แสบแพ้
แม่งแพ้ทั้งสองรอบเลย
<laughs> คนชนะเป็น
เอ้ยรับซ้ำเองเฉยเลยกดผิด
<laughs>
อ้าวชนะเป็นเหรอ
เออคนชนะเป็น
เอา กูเป่าไปเพื่ออะไร
เบื่อแล้วกดเดิมๆอ่ะเปลี่ยนมั่ง
เอาเปลี่ยนตอนกูชนะ
เอามึงสั่งเดียว
เอามึงเป็นคนก่อนน่ะมึงเอาตัวอะไร
ฮะ
มึงเป็นคนที่แล้วอ่ะมึงเอาตัวอะไรให้ตั้นน่ะเอาดิ
มึงชนะไม่ใช่เหรอ
เอากูชนะก็ได้นะกูเอา ขอไข่อ่ะ
เอ้านี่กูต้องโดนเหรอเนี่ย
จ้ะ
ยังงงอยู่ต้องโดนหรือเปล่า
เอาไปก่อน
ไข่ สำเนียงไม่แบบต้องขอไข่จ๋า
เอากอไก่เอาให้ง่ายๆเอากอไก่กอไก่ ตั้น
ฮะ
มึงรับทรัพย์ไปก่อนเลยมึงหอหีบอ่ะ
เดี๋ยวมึงไม่เลือกตัวใหม่ก่อนนะ
<laughs> ก็บอกว่ากอไก่ไง
เอากอไก่โอเค
เออ
โกเก
กูดใกล้ๆคือไอ้เกี้ย พอกูดใกล้ก็กูดกาก
พูดง่าย พูดง่ายแต่ฟังยากชิบหายเลย
กำกากาเกยกาไกลเกยเอาไปคือกะ
ก็ลุกกุ๊กกิ๊ก
ใกล้ๆกับกูเครื่องกอก กูกับกูอ่ะก็กูแล้วก็กูกาก
เฮียตั้นเลยสัตว์
กะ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 
กะแม่งนี่เฮียพูดเฮียอะไรมึงเนี่ย
มันขำอ่ะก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 ะ
ใกล้ใกล้ เก่งกิ๊กา
<laughs> บอกเก่งนี่หว่า
เกณฑ์กินกิ้งก่า
คนเฮียอะไรกินกิ้งก่า
เกมกีก็เกย กะกะกะ
ไม่คิดว่าก่อกอไก่จะฮาขนาดนี้ กลับไปเกยกลับไกล
โกเกย
กูแน่ๆเลยกูแน่ๆเลย ทีเดียว
กูกระโกดกะกะคึกกึ่ง
แรกประเด็นคือคาบกูไปด้วยนะประเด็น
ชิบหายแล
กายพวก้คุณกายแก้ก่อน
ว
ฮะแน่
อ้าว
จะขึ้นมาสองใบแก ฮะแน่
เดี๋ยวกูจะพลิกเกมเดี๋ยวมึงดู จากแค่เยอะเดี๋ยวกูจะลงไปคอมโบไม่ให้หมดเลย
เก้า
เลือกยากหรือไงว่ามึงก็แค่ลงไปเนี่ย
เกลเกลกี้กะโกดแก้วเกี้ยเอาของกู
อะไรกูเหี้ยอะไรวะ
สีอะไรวะ เขียวเหรอ ไอ้แจ็คมีเขียวแน่เลย
ว้ากูจะโดดทำไม กูนึกว่ามันจะลงไอ้เหี้ยกูเลยโดดไอ้สัตว์แต่ลงก็ดีแล้วได้ไพ่แบบ
ใช่ไหม
คือต้องรับ
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
ประกากรรมเก้ย
ยาม
เฮ้ยใครโดนอ่ะ
กำเกย
โอ้โหเต็มมือเลย
เฮ้ย
สวย
ไม่กวยเท่าไหร่ตั้น
โด
กูกระโดดพร้อมมันน่ะ ทำไมกูได้วะไอ้เหี้ย
โคตรกวยเกย กุดก้อนเลยเกยเกลือ
จังหวะโคตรกีอ่ะ
จริงๆ
อ้าวไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่มีใครทำได้สักที
เก่งจิ๊บไก่คนกล้ากับไก่
อย่าพึ่งลง
เกากระโดด
ดีนะกูไม่โดด กูเข็ดแล้ว พอพวกมึงอ่ะบอแล้ว
หวยกับเกือง
เอ้าอะไรวะ
หวยเกยกี่กวงเนี่ยกี่เกืองนี่กุดก้อนเกาเกย
เรียบร้อย
เอ้า
เก้
กูอีกแล้วเหี้ยแจ็คยังไม่โดนเลย
เก้
รา
ตันเลือกตัวนี้
ไอ้แจ็คไปมึงจูบอกกูว่า
ไม่เป่าไม่เป่า ไม่เป่าครับ
เอาตัวอะไร
เอา มอม้า
มอม้า
เออ
ไม่เมยมามอม้า
หวยหมัดหมัด
มามา หมวยมาหมัน มามัวมาไม่หมีแมง
ไอ้เหี้ย
หมีแมงโมไมหมีแมงหมอมามามีมูมี
ไม่มีแมงมุม
มิมมามาบุก
แมงมุมอะไรล่ะ
มูมงหม่ำ
ลงดิ ลงแล้ว ไอ้หมึกมุ้ยเนี่ยมึงไม่ลงสักที
พูดเก่งที่ผาย
ไม่พูดเก่งกว่าเล่นดิ
มูมงหม่ำมาไม่มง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 อย่างเงี้ย
อะไรวะ
นั่นเดี๋ยวอะไรวะ มาเลยสีเขียว
หวยเอ้ย
ไม่ใช่มึง
หมดมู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 
เออ จั่วแต่เริ่มเลย
หมีมาไม่มี โอ้
โอ้
อ๋อ
โอ้
หมวยเมยหมวยเมยหมวยมิงมิงเมย
อัปปา
แม่ แม่แมวแมก
เรียบ
โอ้
โอ้
เพิ่มทวีคูณ
หมวยหมวยหมวย
หมวยเลย
แมวมาเมียไม่แมก ไอหมัด
แถวบ้านเรียกไม่ได้แดก
ใครมีหมัด อ่ะตากูนี่หว่า ไอโดอยากเล่นสีฟ้าหรือเปล่า
แมวแมวบี แมวแม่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 นั่น
อ้าวโถ่ลืมกระโดด นิ้วโป้งเก่ง
มาไหมมาไหมมาไหม
เรียกให้จัวอย่างเดียวเลย
มันไหมมันไหม
เอ๋
หมวยหมวย
โอ้ยหยาม
โอ้ โดนกูอีกแล้ว
โอ้
กูว่าตาต่อไปกูต้องพูดมากแน่นอนเลย
เป็นดอกเห็ดอีกแล้วไอ้สัส ขยันโปรยปุ๋ยลดน้ำแล้วเกิน
360 องศา
เอาไป
อ้าว
เอา
มูดไม่หมอกแล้ว มิ้นมัน
อย่าให้มันเล่นอย่าให้มันเล่น
กูดบายโบ เอ้า
ใครเยอะสุดวะ
เท่าไหร่อ่ะ
ไอ้ตั้นวะ
ไอ้ตั้นดิเหลืออะไรเนี่ย
ไอ้ตั้นเยอะสุด
กูต้องพูดอีกแก
13ใบ
เหี้ยหมอมาแม่งพูดโคตรยากเลย
แจ็คเลือกให้มันดิ
เหี้ย
เอาเป็น
คอควายเหรอ
รอเรือ
โอ้ รอเรือ รู้เรื่องเลยรีรี รู้เรื่อยรู้เรื่องราเริ่มเลย
คุณนึกว่าคนรัสเซียมาเอง รัสเซียหรือเขมรปะ
เรียกรีเราเลยรี
เป็นขนมลิ้นเก่งด้วยนะประเด็น
รอเรือก็รอร่องรกริน
เก็บไว้ใช้กับเบียร์เหรอตั้น
โอ้ยขี้แตก
เรียนรี รี
แค่เปลี่ยนสีผู้คนยาก
ราอ่ะรีราเลย
รีรานะ รีราไรรีเฮีย
รวยเลยรวยเลย
สีอะไรวะ
รีราอะไร
สีละสีระ
ยังไม่ล้า
ราไรราเหรอ
โอ้
เออยังไม่ล้า
รวกรี
โอ้โห
รอเรือทีแม่งเก่งยิ่งหายเลย
บวก4ให้กูอีก
รอกเลยรอบเรียเรือนรึง ไรไรระรอก
สีอะไรสีฟ้าอีกแล้ว
โอ้ยฉันจุดพวกปวดขี้ ข้ามไป
เรือรอด
มามาเถอะวะ
เลย รวย รวกรี
มึงอยากจะมีลงอีกเหรอไอสัตว์พอให้กลับไปแม่งเสียกเอาบวก4ให้ใครเนี่ย
ไอ้แจ็ค
รีเรนร้อยอ่ะรอกเลย
เออให้แจ็คดูเอ้อไอแจ็คต้องโดนบ้างแล้วแหละไอสัตว์
โอ จั่วเป็น โอ้ ยปวดขี้อ่ะ
ใช่ไหม
ใช่ไหมพ่อของดิสัตว์ฝั่งนู้นไม่ใช่ฝั่งนี้ เหี้ย
ราราถึงโรนแร่
โอ้ยปวดขี้
โอ้โหเย็ดแม่
นับก่อนแป๊บนึง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ใบ
ไม่ต้องเล่นขำนักไอ้แม่เย็ด
โอ้ยเหนื่อยไว้เฮีย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ทำไมกูเยอะจังวะ
รู้ระเลยหรือรัน รูดโรดรากหรือรันเลย เรกราดโดด
โอ้ยเป็นเพื่อนกูอ่ะมึงอ่ะเป็นเพื่อนกู
รอกเลยเรกอะไรก็รกไร่
ที่อะไร
อย่าบอกนะมันมีไพ่ดำอ่ะ
รุดรอดระเลย
บวกไปก่อนบวกไปก่อน
<laughs>
หยุดพูดก่อนหยุดพูดก่อนเล่นก่อน
โอ้ยมันมีไพ่แบบดีๆแล้วเหรอวะเนี่ยเหี้ย เดี๋ยวได้ไพ่อะไรวะเนี่ย อะไรอ่ะ
โอ้ย
รวย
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 มันต้องรง
โอ้รวย
โรเลย
รอเรือ รอเรือ
รู้เรื่องเลย
จะโรดเลย
มาแล้วมาแล้ว comeback แล้ว ตั้นอย่าเพิ่งรีบตั้นอย่าเพิ่งรีบไอ้แจ็คนับดิมีกี่ใบแจ็คนับเดี๋ยวอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
เอาโรเลย
โอ้ยดีนะ
5 ใบ
มึงเยอะสุดอะ
โอ้ยไม่หรอกต้องไม่ใช่กู
กูมี5ใบ
หนึ่งเฮ้ยห้าเท่ากัน
โอ้โหเลย
ร้องรู
เจ็ดเลย
<laughs> เอาแล้วเอา
ร้อง
เจ็ด
แล้ว
รู
เอาแล้วตั้นเปลี่ยนสีหน่อย
เลย
ไรรีเลย
เฮียกูก็ไม่มีชิบหายแล้วเพิ่มมา6ใบสัตว์
โหลเลยโหลเลย
เออ
โอ้โหเลย
อ้าว
รับเลย
อ้าวตั้นเล่นใหม่เหรอ
ระระระรู้แล้ว
รู้แล้ว
มาเป็นคอมโบแล้วลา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  นายขำไปรอเรือนี่ตั้นทำไงวะ
เรื่อยระ
ได้ขับไปรอเรือ
รอดเรื่อยเรื่อยเรื่อยรักรัก
ได้ขับนี่รอเรือขับรอเรือ
เอาจะแบนกูทำไม
โอ้ยสีกัญชา ไม่มี
รีเหลียว
สีเหลียว
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ยพลาดพลั้งเผลออีกแล้วกู จะมีอีกนั่น
มึงเยอะสุดไหนแจ็ค
ไรร้องเล่น
โอ้ยตัน
เอ้า โอ้
โร่ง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 
เอากลับมาจั่วก่อนกลับมาจั่ว
โรไรราม
สวยสวย
เอ
เลย
สวย
อเอาใครดีวะ
รวยเลยรวยเลย
เก็บไว้ดีปะวะไม่เอาเดี๋ยวไม่ได้ใช้อ่ะ
รวยเลยโอ้คราบนี้ก็กลัวจั่วดิ
ไม่ใช่บทมึงไอ้สัส
เอาเหรอโทษ
เฮียนี่ก็ไม่ทวงเลยบทมึงเนี่ย
ไร ไรไรไรแรกวันรอบ
ไอ้แจ็คมาชอบ
อะไรแรกรอบ
อูโน
รวย
รอเรือ
ไอ้แจ็ค
รู้เลยรอบล่า
ไอ้แจ็คเอ้ย3-3ว่ะ 3-3 ว่ะ
เหลือ3 ใบครับเหลือ3ใบ
โอ
เอาเลย4ใบแล้วนะ
้ย
ไอ้สัสเอ้
โอ
รวกรันรวก้
ย
ย
รันรวกรัน
ชิบหายแล้ว
อย่าเพิ่งลง
รวกรัน รารีรวบไรรวบไรเร็วเร็ว
เฮ้ยหลุดพวกนี้
ไอ้ตั้นไอ้ตั้นมันมีสีอะไรอ่ะ
รีรีสีเหลือง
ขอความจริง
เหลืองเหลืองไง
จริงปะเนี่ย
ริง
จริงนะ
ริง
แน่นะ
เอ้ยอะไรริงล้อเล่น
ไอ้สัตว์ พูดมากไอ้เหี้ย
โอ้ยไอ้แซบไอ้แซบไอ้แซบ
<laughs> หมดแม็กแล้วยังยิงแม่งไม่โดนเลย
ไอ้เหี้ยมันกระโดดอยู่หยอกหยอกหยอก
<laughs>
แม่งเอ้ยกูจะชนะอยู่แล้วอ่ะกูไพ่ดำอ่ะ
น่าอุตส่าห์ถามแบบอ้าว
อ้าวบอส
กูมาสิ อ้าวแล้วมึงไปยืนอะไรตรงนั้นน่ะ
เอ้ยแต่กูเล่นได้จากมุมไกล
แม่งดูให้เพื่อนได้ดิท่านั้น
เห็นนี่หว่าเห็น
เฮ้ยลีลีลีไม่เอา
มึงเห็นของใครอ่ะ
ของใครไม่รู้ที่น้ำเงิน
ของกูปะเนี่ย
ก็ไอโดไอโด
ไม่ได้
เฮ้ยแล้วกูกด กู
ไม่ให้หรอก
ไม่โดดเออโอเค
มา
ใครว่าใครเยอะสุด ไอ้แสบ
แสบไอ้แสบ
เอาตัว
ใครชนะไอ้โดเลือก
รอเด็กแล้วกัน
ได้เลยได้เลย
ไอ้แจ็คก็ไม่โดนเลย
เออว่ะ
ได้ดิได้ดิ
ไอ้แจ็คยังไม่โดนเลยแจ็คมันแกล้งแพ้หน่อยดิตาเนี้ย
ทำไมกูต้องแข่งไป
เดี๋ยวไม่ครบคนไงเดี๋ยวไม่ครบคนตานี้มันแกล้งแพ้ไป
อ้าว
สีสันแจ็คสีสันสีสันสีเหลืองไป
สีเหลืองสีเหลืองไม่ทันโทษโทษ
เอากดผิดอีดอก
ดวงดีดี
สีสัน
ดวงดีด
ล่อไปสี่สีเลยเมื่อกี้
ี
อย่าเพิ่งจบไอ้แจ็คยังไม่โดนเลย
เหลือ
แจ็คเหลือกี่ใบอ่ะอุ้ย4 ใบชิบหายแล้วใครมันโป๊กกู อย่าเพิ่งจบ เดี๋ยวก่อนมึงจั่วมึงจั่วไปก่อนมึงจั่วไปก่อน
ไม่มีแดงหรอกไม่มีแดงหรอกเชื่อกู
ดี ดูดีได้
จั่วไปก่อน
โดเดโดเดโดเด
โดเดโดเดโดเด
อะไรโดเดโดเดวะ
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยว
โดเดโดเดโดเด เขาไม่เล่น
ดำเยี่ยอะไรแดก
โอ้โห
โดเดโดเด
เออ
ลืม มีใบเดียว กูลืม
ให้แจ็คแพ้ไม่ได้ให้มึงแพ้ท่าน
โดเดได้
กูมีใบเดียว
ดงเดดาว
อะไรนะ
ดงเดดาว
ยังไม่ได้เห็นไอ้แจ็คเป็นเลย
อ๋อโดเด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 
มันเหลือด อะไรมันโดเดโดเดวะ อ้าวข้ามกูอีก เอ้าไอ้เหี้ย
กูก็บ้าจีโดนโดนหาพ่อมึงเหรอ
กูก็ลืมไปเลยว่ากูเหลือใบเดียว เหี้ยแจ็ค นี่มึงจะไม่ยอมมึงจริงใช่ไหมไอ้สัตว์
โดเดโดเด
โดเด
ได้ดิได้ดิได้ดิ ไม่มีใครยอมใครแล้วจังหวะนี้ โดเดโดเด
รอ
<laughs> โอ้
ทำอะไร
ร้อนแล้วเนี่ย ได้ดิสัตว์ไม่ยอมจบใช่ไหม อุ้ยเลข5ว่ะ <laughs> ขำจนไอ
ไม่สุดท้าย
โอ้ย
โอ้ย ไม่จบไม่สิ้นอ้าวเพิ่มที่กูอีก เออน่าสวยเด้
โดเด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 
เฮ้ยเพื่อนกูเป็นผีว่ะ
ยี่อะไรวะ
ทำไมวะ
ผีต้องเหลือง เหลืองล้วนเลย
ปวดงี้ แจ็คมึงรีบแกล้งแพ้ได้ปะ
มันลงไม่ได้อ่ะอ๋อเก็บมาสอง
เออใครก็ได้รีบจบสิ
มึงอะน้อยสุดเลย
มันสีอะไรวะเนี่ย
ดีด้าดีด้า
อ๋อรู้แล้ว
ให้ไอ้แจ็คแพ้กูไม่ได้มึงแพ้ตั้น
ก็มึงบวกกูอยู่เนี่ยกูจะชนะยังไง
เอาไป
สรุปที่แบบว่า แบบสร้างฉากมาแม่งหาคน
หักมุมไงหาเรียกหักมุม ถ้าเป็นหนังเนี่ยแม่งตอนจบเขาเรียกโคตรพีค
มันแบบต้องมึงแบนกูมึงเพิ่มกูอยู่กูจะชนะไหมเหี้ย
ข้าวกูไป
ไอ้ตั้น
ตายยันคนยิง
บอกให้แจ็คแพ้มันจะแพ้มันเนี่ยวันเนี้ยไอ้ตั้น
รอดสักทีไอ้ตัด
เอามากูเป็นเลยกูเป็นเลยเหรอวะ
อ่ะเออ
ไอ้เดี๋ยวมารับให้
เอา เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวมารับแทนกู
อาจจะพูดน้อยเลยนะขำเป็นพิเศษ
เอาตัว บอใบไม้แล้วกัน
บายบอ
ใบไม้มันจะหาปะวะ
บุ้ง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  ไอ้ต้นมึงเล่นแบบนี้เลยไม่หากู ดำน้ำเฉย เล่นอยู่ดำน้ำเฉย
เอ้ยคราวนี้ไม่ปวดท้องก็กูปวดโหนกแก้วไอ้สัส
ลง ลงสักทีเดี๋ยวมึงอ่ะ
โบดโบดบโบดบ
ไอ้แจ็คมึงขำจนปวดโหนกแก้วเหมือนกูปะวะ
เป็น ไอ้เหี้ยบ้าบีปูดบ้าบี แม่งเบิร์ดมาพูดมาใหม่กูบ้าบ้า บอ
พอเป็นไม้แม่งโคตรปีก
ปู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 
โอ้ร้อน ขำจนร้อนแล้วเนี่ยไอ้สัส
น้ำหูน้ำตาเล็ด
บุ้ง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  ขำเหี้ยแล้วมึงเนี่ย
ทำอะไร
อยู่ดีๆแก้ข่าวไอ้สัตว์
บวกแบบบานเบอร์
บอกบูบอกบู บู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  บอก แม่บอกใบบีแม่
เนี่ยไอ้แจ็คตาเนี้ยมึงเสือกจะแพ้แต่ทำไมตาเมื่อกี้มึงเสือกไม่แพ้วะ
บูบูบู
บอกให้แกล้งแพ้ตาเมื่อกี้มึงเสือกจะมาแกล้งแพ้ตานี้
บาร์บี้แบ็คแบบบี
อ้าว ตัดปัญหาจบ
ไอ้เหี้ยทางหลบ
ใครแม่งมุดโต๊ะวะ
ไอ้เหี้ย หลบได้
ไม่กูยิงตัวหลัง
ไม่มีเสียงปุ๊บ เสียงหลบ
ใครที่โหล
มึงจะเล่นอีกเหรอ
ไปปู
ก็แจ็คมันแพ้ไงเลยต้องเล่น
ปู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 
อ๋ออันนี้คือแพ้
ปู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 
มาถึงกูจัวเลย
ปะปิ้ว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  มีเอาคนเรียก
โอ้โป
ขำแล้วปิ้วไม่โดนเลย
โป
คอนเทนต์คุณภาพมันเนี่ย
แปดเปื้อนปลดแป้ง
ปิ้วปิ้วปิ้ว
ปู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 
ข่าวไม่ออก เอาไปสี่
ปูดแป้งแป้ ปีปะแป้
กูหาเลขไม่เจอ
เป็นโรคอะไรต้องมาขำท้ายคลิปทุกคลิปเลยเนี่ย
ปอ
พอ
ไม่ไหวแล้วกูถอดเสื้อเล่นแล้วเหี้ยร้อน
กูหาปอแป๊วอ่ะ ไอ้เหี้ยกูมีตั้งกี่ใบกูไม่มีสีฟ้าเลย
ปอ ปีปะแป้ง
จั่วยังไงกูก็ไม่มีสีฟ้า
ไอ้อะ เป็นการเล่นเกมที่ร้อนสัสๆไม่ร้อนอากาศนะขำจนร้อน
โบย ไอ้เหี้ยมึงแกล้งกู
ปานเปิดปานเปิด
ได้มาเท่าไหร่ก็ไม่รู้จะเอาสีฟ้า
มันยังไม่ขึ้นแม็กซิมัมการ์ดอีกเหรอวะ
ขึ้นแม่งขึ้นจนเบื่อเนี่ย แม่งขึ้นจนเบื่อเนี่ย